เหมือนเรื่องมันจะจบไปแล้วแต่ก็ยังไม่จบนะครับสำหรับคดีของอันโตนี่นะครับเดอะหมุน มีรายงานจากเดลันติกครับบอกว่าการสืบสวนของตำรวจที่มีต่ออันโตนี่ปีกสายหมุนของแมนยูนั้นน่ะยังคงดำเนินต่อไปครับหลังมีการกล่าวหาในปีที่แล้วว่าเขาทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว อันโตนี่ครับถูกกล่าวหาว่าทำร้ายกาเบล่าคาวาลินนะครับถึงสี่ครั้งด้วยกันซึ่งรวมถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่นะครับ เอ่อดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างอันโตนี่ครับปฏิเสธข้อกล่าวหานี้รวมถึงข้อกล่าวหาในทำนองเดียวกันจากอังกฤษลาน่าขณะที่ริยาซานะครับเดเฟรตัสผู้กล่าวหาคนที่สามได้ถอนข้อกล่าวหาไปแล้ว แมนยูอนุญาตให้อันโตนี่เนี่ยได้หยุดพักงานไปช่วงหนึ่งเพื่อไปจัดการกับเรื่องนี้แหละซึ่งยังส่งผลให้เขาโดน drop จากทีมชาติบราซิลไปด้วยครับ ตอนที่เขากลับมาสู่สหราชอาณาจักรในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนอันโตนี่นะอาสาเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจและกลับมาลงซ้อมกับแมนยูหลังจากนั้นนะครับ แล้วรายงานข่าวล่าสุดจากเดลันติกบอกว่าการสืบสวนของตำรวจแมนเชสเตอร์ที่มีต่ออันโตนี่ยังคงดำเนินต่อไปณเวลานี้ก็เหมือนกับหน่วยงานของบราซิลที่ทำให้ต้องรอฟังผลสรุปต่อไปว่าเขาจะมีความผิดจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนฟอร์มในสนามของอันโตนี่โหลยถ้วยนะครับได้รับเสียงวิจารณ์แบบโอ้โหล้นหลามอยู่แล้วในฤดูกาลนี้ครับหลังเขายังยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยนะครับแม้แต่เกมเดียว อันโตนี่ครับได้ออกสตาร์ทไป สิบเอ็ด เกมเท่านั้นครับและเป็นตัวสำรองอีก สิบเอ็ด นัดนอกจากนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริงในลีกมาตั้งแต่เกมแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเดือนธันวาคมด้วยครับสำหรับเดอะหมุนนะครับ สถานการณ์ในสนามก็เจ็บจัดนะครับยิ่งเรื่องอ่าทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวนั้นก็ยังดำเนินต่อไปครับยังไม่จบนะครับโอ้ต้องมาตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะไปถึงไหนนะครับสำหรับคดีความของอันโตนี่กับแมนเชสเตอร์อยู่อันโตนี่กับ <laughs> อดีตแฟนสาวของเขานะครับช่วยกันครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม